นะคะ ปกติแล้วบีก็เป็นคนตัดให้น้องเองนะคะ ส่วนใหญ่บีจะเป็นคนตัดนะคะ ตัดผมหน้าม้านะคะ ลูกบีสองคน คนโตบีก็เป็นคนตัดนะคะ แต่ว่า <laughs> มีเสียงดังด้วยนะแบบ มีขู่ด้วยนะ อย่าปานะ ห้ามปานะ ถ้าปาไม่ตีนะ ปาแม่ตีนะ ใครปาแม่ตีนะ เอาไปให้พี่เอาไปเล่นกับน้องนะ เล่นกับน้องพอที่บ้านนะให้พี่
ยิ้มหวานยิ้มหวานทำไง
พร้อมกินข้าวจะอิ่มแล้ว
อร่อยไหม
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหมลูก
อร่อยไหมครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดของเรานะคะ วันนี้เราจะพาน้องพร้อมไปตัดผมครั้งแรกนะคะ ในชีวิตเลยนะ ใช่ปะ ไปไหนลูก เราจะไปตัดผมกันนะคะ ปกติแล้วบีจะเป็นคนตัดให้นะคะ ก็คือส่วนใหญ่บีตัดก็คือจะมีแค่ตัดหน้าม้าแล้วก็ตัดข้างหลังออกนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะ ว่าน้องพร้อมจะได้ทรงผมแล้วก็จะทรงผมทรงไหนแล้วก็
จะดื้อ
จะดื้อหรือจะร้องหรือเปล่า
จะได้ตัดเสร็จกันไหมผมว่าเนี่ยจะได้ตัดไหมเนี่ย ยังคิดอยู่เลยเนี่ยวันนี้จะได้ตัดกันไหมไปร้านแต่ว่าเราจะไปร้านตัดผมเด็กกันเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่า จะได้ตัดไหมเนี่ย จะอยู่ซนให้จะอยู่ดื้อมากเกินไปหรือเปล่านะครับมาติดตามชมเดี๋ยวเราไปถึงร้านเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะครับผม
ถึงแล้วนะคะเซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปร้านถึงร้านเรียบร้อยแล้วจ้า
ก็ลองทรงเอาอยู่แล้วที่เด็ก
ยังไม่ได้ทันอะไรเลยนะคะ ยังไม่ทันได้ดงเดี๋ยวนะตัดเลยนะคะ ลูกชายบีก็ร้องไปก่อนนะคะ ใครตัดผมนะคะ ก็คือร้องตลอดนะคะ จะไปช่างไหนก็แล้วแต่นะคะ ให้ช่างมาตัดที่บ้านก็ร้องนะคะ นี่ทั้งร้านคือร้องอยู่คนเดียวนะคะป๊าป๊า ปกตินะคะ เวลาร้องไห้จะร้องหาป๊าป๊า แม่ป๊าป๊า ต้องตัดหน่อยนะคะ เพราะว่าทุกคนมีแต่คนว่าลูกชายบีเป็นลูกสาวนะคะ คือน้องผมยาวมากเลยนะคะ ปกติแล้วบีก็เป็นคนตัดให้น้องเองนะคะ ส่วนใหญ่บีจะเป็นคนตัดนะคะ ตัดผมหน้าม้านะคะ ลูกบีสองคน คนโตบีก็เป็นคนตัดนะคะ แต่ว่าครั้งนี้นะคะ อยากให้เขาเปลี่ยนทรงบ้าง เพราะว่าอากาศมันก็ร้อนแล้วพร้อมเป็นคนแพ้ง่ายมากๆนะคะ แบบผื่นขึ้นคออะไรเงี้ยบีก็เลยพามาตัดผมนะคะ ที่ร้าน พี่ๆก็บริการดีเกิน ทั้งเปิดการ์ตูนหาของเล่นมาเพียบ แต่ว่าลูกบีไม่สนใจเลยนะคะร้องไห้อัย่างเดียว
คร บ
<laughs> นี่นะจ๊ะ นี่ค่ะ แต่ว่าช่างก็คือแบบมือเบามากนะคะ
ป้าแม่ ป้าแม่
นี่ทั้งร้องป๊าป๊าทั้งแม่นะคะ นี่นะคะ น้องพร้อมนะคะ พี่พร้อม น้ำตาไหลตลอดเวลาเลยนะจ๊ะ อีแม่ก็ คืออีแม่ก็นั่งงงนะคะ เพราะว่าด้วยความที่แบบว่าสงสารลูกก็สงสารแต่ทุกคนก็คงงงว่าใครตีลูกฉัน แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ นี่จ้าเสร็จแล้วนะคะข้างหนึ่งต่อมาข้างที่สองนะคะ นี่จ้าบีก็พาบอกนี่ดูพี่ข้างๆสิพี่ไม่ร้องเลย พี่ไม่ร้องเลยนะคะทั้งร้านมีลูกบีร้องอยู่แค่คนเดียว นะคะใช้ระยะเวลาตัดไม่นานนะคะก็เสร็จแต่ว่าผมหมอเป็นคนที่ผมตรงนะคะแล้วก็ผมเขาดูเหมือนผมบางนะแต่จริงๆเขาผมหนามากนะคะแต่เขาเป็นคนผมเส้นเล็กเหมือนบี นะคะ นี่นะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะออกมาเป็นยังไง ฟังเสียงลูกบีร้องไปก่อนจ้า
เตา
มีทั้งตรงทั้งเต่าคือพี่เขานี่ขนมาทุกเพลงนะคะเพลงเด็กแต่ว่าลูกบีไม่สนใจเลยร้องไห้อย่างเดียว นะคะร้องแบบเจ็บปวดมากนะสงสารมาก นี่จ้า สงสาร <laughs> มีเสียงดังด้วยนะแบบ มีขู่ด้วยนะ <laughs> หน้าเริ่มเปลี่ยนแล้วเริ่มเปลี่ยนแล้วก็คือเปลี่ยนทรงเลย
ตัดข้างสุดท้ายแล้วก็เสร็จ
นี่
เสร็จละ
เปลี่ยนทรงใหม่ไปเลยนะจ๊ะ ทรงนี้น่าจะถูกใจปู่กับย่ามากแล้วก็ถูกใจแบบ ตายายนะคะเพราะว่าปู่ย่าตายายนี่คืออยากให้พร้อมไปตัดผมมากนะคะบอกว่าลูกบีนี่คือแบบผมยาวแล้วลูกเกะกะเวลาแม่เขาสระผมให้ลูกเหมือนกันนะคะแม่แบบ มันก็สระยากอะเนาะบีก็เลยพามาตัดเลยเปลี่ยนทรงไปเลยนะคะครั้งแรกคือพ่อเขาอยากให้เป็นรองทรงนะคะแต่ว่าลูกบีลงรองทรงอะช่างเขาบอกว่าไม่ได้เพราะว่าพี่น้องเขาหน้าหวานพี่พร้อมหน้าหวานจะตัดไม่ได้นี่ก็เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วมีความร้องด้วย เนี่ยย่า
เอาเลยเอาเลย
เสร็จแล้วทั้งขี้มูกขี้ตาทั้งน้ำหูน้ำลายไหลไปหมด นี่จ้า ป้าป้า โอ้โห มีร้องปู่ด้วยนะ จะให้แม่อุ้มคือแม่ก็อุ้มไม่ได้นะคะ เพราะว่าแม่ก็เพิ่งผ่าคลอดมานะคะ นี่จ้าก็ นี่แม่ให้พี่เขาด้วยนะ แม่พี่เขาทำด้วย แม่ต้องทำเองนะจ๊ะ ไม่ยอม ไม่ยอม
พร้อม เอาลูกอ่ะ
นี่พี่เขาก็บอกว่าคุณแม่ทำเองเลย
เกอร์ติ๊กเกอร์
เดี๋ยวดูซิจะเล่นไหมสติกเกอร์ป๊าป๊าก็ติ๊กเกอร์ให้
ล่วงแล้ว
หยุดแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ยังมีแอบร้องอีก แอบดูพี่ๆเขาด้วยนะ เพราะพี่ๆเขา
อย่าปานะ ห้ามปานะ ถ้าปาแม่ตีนะ ปาแม่ตีนะ ใครปาแม่ตีนะ เอาไปให้พี่เอาไปเล่นกับน้องนะ เล่นกับน้องพร้อมที่บ้านนะ เออ ให้พี่ ฮะ
นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่
นี่มาดูทรงผมน้องพร้อมกันนะคะ
นี่เราตัดที่ร้านนี้นะคะ นี
หน้าอ้ว่นมาก
หอมอ้วนมากเลยอ่ะ
<laughs>
ร้องไห้ตลอดเลยปะ พร้อม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ยิ้มหวานยิ้มหวานทำไง
ไม่มีอารมณ์ยิ้ม นี่นะคะ แม่ก็พาแวะมากินข้าวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่ทรงผมทรงใหม่เป็นไง
แม่ดู
นี่เลือกเมนูก่อน
นี่ไงทำให้แล้ว ตอนนี้ค่ะ
ตัดผมแล้วอ้วนมาก ยังคงเป็นหน้าม้าอยู่เหมือนเดิมนะคะ พอตัดผมแล้วคือแบบ น้องตีมาก พร้อมตีมาก ดีหน่อยที่พร้อมเป็นคนขาว
พร้อม
ข้าวผัดตรงนี้มันจะเผ็ดไหมคะ
พร้อม พร้อม
อ่ะเอา
นี่จ้ะอีแม่ก็สั่งอาหารจัดเต็มด้วยนะคะ อีแม่เนี่ย
โอเคอันนี้ไงแม่ติดผม ค่ะ
ครับ
เอ้าล่วงเลยไม่เก็บละล่วงไม่เก็บละ อันนี้ดีกว่า
นี่นะครับ พอก็กินข้าวจะอิ่มแล้ว พร้อมกินข้าวจะอิ่มแล้ว
อร่อยไหม
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหมลูก
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ ไป
วันนี้กินเยอะมาก
อันนี้เราก็จะปิดคลิปแค่นี้นะครับ ฝาก
แม่เช็ค
ปิด บาย พร้อมบ๊ายบายนะลูกบ๊ายบายหน่อย
ทำบ๊ายบายก่อน อันนั้นมัมไม่ได้ลูกมัมไม่ได้ มัมไม่